Run.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ PEECHOM Channel กันอีกเช่นเคยนะคะ ช่องนี้จะเป็นช่องที่มีเนื้อหาสาระไอทีมาฝากทุกๆคนอยู่เป็นประจำ แล้วก็สาระที่มีประโยชน์ในชีวิตประจำวันนะคะ วันนี้สาระที่พี่ชมจะนำมาฝากทุกคนก็คือเกี่ยวกับแอปพลิเคชันไทยชนะนะคะ แอปไทยชนะคืออะไร ก็คือซึ่งตอนนี้ที่มีการ ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 อยู่นะคะ ตอนนี้สบค.เขาได้เปิดตัวแอปพลิเคชันไทยชนะ แล้วก็จัดทำโดยธนาคารกรุงไทยนะคะ เพื่อเป็นการควบคุมป้องกัน โรคโควิด-19 ซึ่งสถานประกอบการบางแห่งที่ได้รับการผ่อนปรนแล้วก็ได้เข้าร่วมมาตรการนี้แล้วนะคะ ซึ่งแต่ละห้างร้านก็จะมีการให้เราสแกน QR code ก่อนที่เราจะเข้าไปใช้บริการนะคะ เพื่อเป็นการเช็คอิน และก่อนออกจากร้านเขาก็จะให้เราสแกนเพื่อเช็คเอาท์ เพื่อเก็บข้อมูลว่าเราเคยมาที่นี่ ถ้าเกิดมีผู้ป่วยหรือผู้ติดเชื้อ เขาก็จะได้ติดตามตัวเรา ได้ง่ายขึ้นนะคะ เพื่อไปตรวจเชื้อโควิด-19 แล้วก็เป็นการตรวจฟรีด้วยนะคะ ซึ่งมันก็จะเป็นการสะดวกแล้วก็ปลอดภัยกับตัวของเราเองนะคะ และวันนี้พี่ชมจะพาทุกคนไปดาวน์โหลดและติดตั้ง แล้วก็ทราบ วิธีใช้งานคร่าวๆของแอปพลิเคชันไทยชนะกันนะคะ เรามาร่วมกันควบคุมและป้องกันโรคไวรัสโควิด-19 กันนะคะ ด้วยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไทยชนะมาใช้กันนะคะ ตามพี่ชมไปโหลดเลยค่ะ ซึ่งตอนนี้แอปไทยชนะเขาก็มีให้ดาวน์โหลดกันแล้วนะคะ ทั้งระบบ iOS แล้วก็ระบบ Android ค่ะ วันนี้พี่ชมจะมาทำให้ดูในระบบ Android นะคะ สำหรับใครที่ใช้ระบบ Android ก็เข้าไปดาวน์โหลดที่ Play Store นะคะ แล้วก็ใครที่ใช้ iOS ก็เข้าไปดาวน์โหลดที่ App Store ได้เลยนะคะ วันนี้เราจะมาดาวน์โหลดแอปไทยชนะกันผ่าน Play Store ค่ะ กดเข้าไปที่ Play Store เลยนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ เข้ามาแล้วเราก็พิมพ์เลยนะคะ พิมพ์คำว่าไทยชนะนะคะ ไทยชนะ แล้วก็เสิร์ชหาเลยค่ะ นี่นะคะ แอปด้านบนตรงนี้นะคะ ไทยชนะ ตรงนี้ค่ะ ด้านบนนะคะ ที่เป็นรูปมือนะคะ รูปมือตรงนี้นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ นี่นะคะ แอปไทยชนะ จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ก็จะมีคนดาวน์โหลดค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดก็กดติดตั้งเลยค่ะ พี่ชมก็จะติดตั้งไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เพราะพี่ชมก็ยังไม่ได้ดาวน์โหลดเหมือนกัน กดติดตั้งเลยค่ะ รอสักครู่นะคะ รอให้เขาติดตั้งแอปนี้ลงที่เครื่องของเราก่อนนะคะ รอสักครู่ แล้วเดี๋ยว เราจะไปดูกันนะคะว่าติดตั้งแล้วเวลากดเปิดเข้าใช้งาน มันจะมีหน้าตาเป็นแบบไหนยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ และนี่นะคะ แอปไทยชนะมาแล้ว เราติดตั้งลงที่เครื่องเรียบร้อย เราจะเปิดเข้าไปดูการใช้งานข้างในกันนะคะ กดเข้าไปในแอปไทยชนะเลยค่ะ นี่นะคะ เข้ามาข้างในแล้วนะคะ นี่นะคะ เขาก็จะมีข้อตกลงและความยินยอมให้เราอ่านทำความเข้าใจนะคะ เราอ่านเรียบร้อย เราก็กดติ๊กตรงนี้เลยค่ะ ตรงช่องสี่เหลี่ยมข้างล่างตรงนี้นะคะ ด้านซ้ายมือข้าพเจ้าได้อ่าน และตกลงยินยอมตามรายละเอียดข้อตกลงและความยินยอมข้างต้น ติ๊กลงไปเลยนะคะ พอติ๊กแล้วก็กดคำว่าถัดไปเลยค่ะ นี่นะคะ พอกดถัดไปเสร็จแล้ว ก็จะมาเจอหน้านี้นะคะ เข้าใช้งานด้วยเบอร์มือถือของคุณนี่นะคะ เขาก็จะให้เรากรอกเบอร์มือถือของเรานะคะ เราก็กรอกเบอร์มือถือของเราลงไปได้เลยค่ะ นี่นะคะ เรากรอกเบอร์มือถือของเราเรียบร้อยนะคะ กรอกเรียบร้อยแล้ว เราก็กดคำว่าเข้าใช้งานตรงด้านล่างตรงนี้เลยค่ะ กดเลยนะคะ เดี๋ยวเขาจะมีรหัสส่งมาที่เบอร์มือถือของเรานะคะ เราก็เอารหัสมากรอกได้เลยค่ะ นี่นะคะ พอเรากรอกรหัส OTP เรียบร้อย ก็เป็นการลงทะเบียนสำเร็จแล้วนะคะ เราก็ กดเริ่มต้นใช้งานตรงนี้เลยนะคะ ด้านล่างนี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ กดเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะเข้ามาข้างในนะคะ นี่นะคะ เวลาเราไปที่ห้างร้านค้าต่างๆ ที่เขามีให้เราสแกน QR code ของไทยชนะนะคะ ก่อนจะเข้าร้านเราก็จะต้องกดตรงนี้นะคะ สแกน QR code ตรงนี้ค่ะนะคะ ตรงนี้นะคะ มันก็จะเป็นการสแกน เข้าร้านที่เราจะเข้าไปช้อปปิ้ง เข้าไปเที่ยวตามห้างร้านตามโรงแรมต่างๆ ที่เขามีให้เราสแกนนะคะ แล้วในแอปนี้สามารถค้นหาร้านค้าที่มีQR code สำหรับให้เราสแกนแอปพลิเคชันไทยชนะนะคะ นี่นะคะ ค้นหาร้านค้ากดตรงนี้เลยค่ะ รอสักครู่นะคะ นี่นะคะ เขาก็จะค้นหาร้านค้าใกล้เคียงกับที่เราตำแหน่งที่เราอยู่นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เราสามารถค้นหาประเภทของร้านค้าที่เราจะไปใช้บริการได้นะคะ ตรงนี้นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ นี่นะคะ มีร้านอาหาร ร้านค้าในห้าง ร้านค้าตลาด ร้านเสริมสวย ร้านตัดผม มี ร้านค้าเยอะแยะเลยนะคะ ให้เราเลือก เราก็กดเลือกได้เลยว่าเราจะเลือกร้านค้าแบบไหนที่เราจะไปใช้บริการนะคะ ที่เขามี QR code ให้เราสแกนนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่กลัวว่าจะใช้งานแอปนี้ไม่เป็นนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ตามห้างตามร้านค้าต่างๆ เขาจะมี คนรอให้บริการเราอยู่นะคะ มีคนสอนเราใช้งานนะคะ ไม่ต้องห่วงว่าเราจะใช้ไม่เป็นนะคะ แล้วก็ส่วนใครที่ไม่ได้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้นะคะ เราก็สามารถเปิดกล้องขึ้นมาเพื่อสแกน QR code หน้าร้านเขา มันก็จะรันเข้าไปที่เว็บไซต์ของไทยชนะนะคะ แล้วก็จะมีการเก็บข้อมูลของเราไว้ว่าเราไปเช็คอินเช็คเอาท์ที่ไหนมาบ้าง แล้วก็ถ้าสถานที่นั้นๆที่เราไปเกิดมี ผู้ป่วยติดเชื้อโควิด-19 เขาก็จะมีการส่ง SMS กลับมาหาเราเพื่อให้เราไปตรวจ เชื้อโควิด-19 ฟรีนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดก็ลองดาวน์โหลดมาใช้งานดูนะคะ แล้วก็เป็นการปลอดภัยสำหรับตัวเราเองนะคะ แล้วก็เป็นการ ช่วยควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดที่จะมีเพิ่มมากขึ้นในประเทศเราด้วยนะคะ เรามาช่วยๆกันนะคะ
สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ